สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลข7ตัวนะคะมาครบ3ตัวบนนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสมาชิกขอมานะคะบอกว่าอยากจะได้สูตรนะคะเลข7ตัวมาครบ3ตัวบนนะคะสูตร เดินยาวขั้นเทพชุดนี้นะคะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยแอดไม่ได้ให้สูตรนะคะเหตุผลนะคะก็มีอะไรไม่มีอะไรมากนะคะที่ไม่ได้ให้สูตรนะคะเพราะว่า บางทีเนี่ย ให้ไปแล้วบางคนเข้ามาดูนะคะก็จะเข้ามาดูรูดๆดูแต่สูตรแล้วก็เอาไปโพสต์ที่ Facebook อะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้น ก็เลยถ้าหากว่าเดินต่อก็จะลงสูตรให้อยู่แล้วนะคะอยากให้สนับสนุนนะคะ คนที่คิดสูตรด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับ เลข7ตัวนะคะมาครบ3ตัวบนนะคะเดินยาวขั้นเทพสำหรับ7ตัวเนี่ยเดิน32งวดนะคะงวดที่แล้วแอดเลือกสูตรนี้นะคะเพราะว่า เป็นสูตรที่แอดใช้นะคะส่วนตัวนะคะในการวิเคราะห์3ตัวบนนะคะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ย ก็ใช้สูตรนี้แหละวิเคราะห์นะคะแต่ว่าก็ผิดตัวนะคะซึ่งแอดมองว่านะคะคู่โต๊ดที่แอดชอบนะก็คือคู่โต๊ดนะคะที่ติด26นะคะและแอดมองว่านะคะเลขคี่เนี่ยน่าจะอยู่นะคะใน3ตัวนะคะแอดก็มองว่าชุดวัดดวงของแอดเนี่ยก็คือ236นะคะแต่ถ้า3ไม่มาแอดก็เลือกไปที่9แบบนี้นะ2 2 6 9ในลักษณะแบบนี้นะคะแต่ก็มาที่เลขคู่ทั้งหมดนะคะก็คือ2 4 6นะคะก็อยู่ในชุดนี้นะคะแต้ม2เนี่ยจริงๆก็อยู่ในแต้มชนที่เป็นแต้มเก่านะคะแค่แต้ม2ติดดับแค่นั้นเองนะคะก็เลย ไม่ได้อยู่นะคะใน ชุดนั้นนะคะเพราะว่าเราวิเคราะห์ถูกทางแล้วนะคะ มาเอาเด่นบนนะคะมาตัดด้วยนะคะก็ แต่ว่าไม่ได้เอาแต้ม2นะคะมาตัดแค่นั้นเองค่ะแต่ถึงตัดเนี่ยแอดก็ไม่ได้เลือกนะเพราะว่าแอดไม่ได้ชอบที่คู่ทั้งหมดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะที่สมาชิกอยากจะได้นะคะ อ่ะแล้วก็ไม่ได้เขียนมาซะด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอดูสูตรนิดนึง เราใช้นะคะ หลักแสน3ครั้ง1 2 3 4 5 6หลักหมื่น6ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2อ่ะเดี๋ยวแอดขันให้ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะสมาชิก9 3เป็น27 4 5 24 6 24 2 6หลักแสน3ครั้งหลักหมื่น6ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ7บวก4เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก6นะเท่ากับ7ตัวแรกนะ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4นะคะนี่คือนะคะเลข7ตัวมาครบ3ตัวบนนะคะสูตรเดินยาวขั้นเทพของเรานะคะ7 8 9 0 1 3 4นะคะ จะเดินต่อไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ก็สูตรเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะสำหรับ ที่เป็นเลขเด่นที่เข้ามานะคะเรามาดูกันนะคะพอจับคู่ชุดจะได้ที่789 780 781 783 784 790 791 793 794 701 703 704 713 714 734 890 891 893 894 801 803 804 813 814 834 901 903 904 913 914 934 013 014 034 134นะคะ35ชุดโต๊ดนะคะ35ชุดโต๊ด เสร็จแล้วนะคะแอดจะเอาไปตัดนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดจะเอาไปตัดนะคะกับเด่นคู่คี่ ที่แอดลงสูตรไปให้นะ เด่นคู่คี่468นะคะส่วน เลขคู่468เลขคี่357นะคะมันก็จะเป็นชุดโต๊ดแบบนี้นะคะ43 45 47 63 65 67 83 85 87แบบนี้นะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็สามารถไปดูได้นะคะ ตัวที่ติดนะคะชุดโต๊ดนะคะก็จะมีชุดแรกนะคะชุด789นะคะ780 781 783 784 794 704 714 734 893 8 803 813 834 934 034นะคะแล้วก็134นะคะอันนี้คือพอเราเอาไปตัดนะคะกับ เด่นคู่คี่แล้วเนี่ยก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะจาก35ชุดโต๊ดก็จะเหลือ16คู่ชุดโต๊ดนะเสร็จแล้วถ้าเอาไปตัดให้อีกทีหนึ่งนะคะจากเด่นบนนะคะเด่นบนชนกันที่6กับ1นะคะหรือไม่นะคะอาจจะมาตัวกันคู่โต๊ด93นะคะ ชุดที่ติดนะคะ6 1นะคะหรือว่าคู่โต๊ด93นะก็จะมีนะคะ 789อันนี้ไม่ติดนะคะ มี781ชุดนี้นะคะก็คือติด1นะคะชุดนี้นะคะ781ชุดนะคะ ชุดนี้นะคะ ก็คือ7ติด1นะคะชุดนี้ติด1ชุดนี้ติด1นะคะ ชุดนี้นะคะก็คือติดคู่ชุดโต๊ด93ชุดนี้นะคะก็คือติด1นะคะ ชุดนี้นะคะก็คือติดคู่ชุดโต๊ดนะคะ93แล้วก็ชุดนี้นะคะก็คือติดคู่ชุดโต๊ดนะคะ ติด1นะคะติด1นะคะพูดผิดนะคะจะเหลืออยู่เนี่ยนะคะแอดคัดมาให้แล้วนะคะ ถ้าทั้งทุกสูตรนะคะเข้ามานะคะชุดเด่นจะมีที่781 714 893 813 934 134นะคะ จะมีทั้งหมดนะคะ6คู่ชุดโต๊ดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเลือกพิจารณานะคะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะว่าเพื่อนๆนะคะ พอได้ชุดนี้มาแล้วเนี่ยระหว่างนะคะเด่นบนสูตรเก่าของเราที่ ชนกันที่6กับ1น่ะเพื่อนๆชอบที่ตัวชน6 1ไหมในนี้6ไม่มีนะคะก็จะมามองนะคะว่า1น่ะมีโอกาสที่จะมาในลักษณะแบบนี้นะคะตัวชน หรือเพื่อนๆนะคะจะเลือกนะคะที่ คู่ชุดโต๊ดนะคะ93ชุดนี้นะคะ93 93จะมีอยู่2คู่ชุดโต๊ดนี้นะคะ93แต่ถ้าเพื่อนๆเลือก1ก็จะมี781นะคะ714 813แล้วก็134ชุดนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะโดยตัวของเพื่อนเองนะคะว่าเพื่อนๆนะชอบชุดไหนนะคะก็หวังว่านะคะ เลข7ตัวมาครบ3ตัวบนนะคะสูตรเดินยาวขั้นเทพของเรานะคะจะสามารถนะคะเดินต่อให้เราได้นะคะถ้าเดินต่อเนี่ย ก็เราจะได้นะคะมีสูตรนะคะไว้ใช้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะเลือกตัวเลขที่เพื่อนชอบนำไปเสี่ยงก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ